เช้านี้นะคะเราก็จะทำโจ๊ก สิ่งที่ต้องเตรียมคือขิงซอย แต่เราซอยได้แค่นี้นะคะ งานที่ต้องละเอียดแต่ว่าเราทำหยาบมาก แล้วก็ตอกบะช่อนะคะ ก็มีกุ้งนะคะ แฮ แล้วก็ตือบะนะคะ เอาไว้สับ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 ผสมกัน ต่อไปก็คือนี่ค่ะ ปุเอาข้าวนะคะ ข้าวสารข้าวหอมมะลิเนอะ แล้วก็มาต้มกับกระดูกหมูนะคะ เคี่ยวให้มันแบบว่าเม็ด บานๆนะ แล้วก็มีรากผักชีนะคะ เท่านั้นค่ะ แล้วก็ค่อยๆกวนนะคะ ดูสีเราเราเดือดผุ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 ดแบบนี้เลย เคี่ยวไปจนกว่าข้าวมันจะเม็ดแบบพอดีนะคะ อืม เม็ดบานนะคะ ข้าวเม็ดบานๆอย่างนี้นะคะ ก็คนไปไม่ให้ติดหม้อนะ แล้วก็เดี๋ยว ก็ใส่ซีอิ๊วใส่อะไรอย่างนี้ลงไปเพิ่มเติมใส่ไข่ด้วยค่ะ มีไข่ด้วยนะคะ วัตถุดิบต่อไป เตรียมไข่ไว้นิดนึงนะ ประมาณนี้ค่ะ เมื่อฟองไข่ใช่ไหม เหลือเอามาควักออกมานะคะ แล้วก็เก็บ เก็บเอามาทำเป็นแบบนี้ นี่นะคะ เอาไปบี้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 นะคะ ใส่ในกระถางต้นไม้หรือคือเป็นปุ๋ยได้แล้วก็กันแมวนะคะ หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานค่ะ ป้องกันอันตรายในบ้านได้ด้วยนะคะ อ่ะ เท่านี้ก่อนเนอะ แล้วก็อะไรนี่เออสิ่งที่ต้องใส่นะคะ ค่ะ วัตถุดิบมีเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วก็หน้าตาออกมาก็จะเป็นอย่างนั้น แล้วก็กินกับปลาท่องโกะเกาะกะ โอเค บ๊ายบาย